จะเริ่มไปตั้งขบวนทุกท่าน ครับตรงส่วนนี้เป็นส่วน ของเทียนพระราชทานนะครับ แล้วก็เป็นจุดแสดง จำลองวัดภูผาวเรืองแสงนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าถ่ายทุกท่านดูนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยคนเยอะมากเลย ไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสถ่ายคนแน่นนะครับทุกท่าน ครับเป็นต้นเทียนพระราชทานนะครับ นะครับอ่าผมจะเรียกว่าอย่างไรดีนะครับ ราชรถต้นเทียนพระราชทานก็แล้วกันเนาะทุกท่าน นะครับ เป็นต้นเทียนพระราชทานนะครับ แล้วก็เป็น ผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานนะครับทุกท่าน ครับเป็น ราชรถราชรถนะครับ ผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานนะครับแล้วก็ เป็นต้นเทียนนะครับพระราชทานนะครับทุกท่าน เป็นบรรยากาศช่วงเช้ามืดนะครับของวันเข้าพรรษานะครับทุกท่าน หลังจากกลางคืนบริเวณนี้คนแน่นมากๆแล้วก็ แทบจะไม่มีที่เดินนะทุกท่าน ครับกลางคืนบริเวณนี้แน่นมากไม่มีที่เดินครับ อันนี้เช้าตรู่ ของวันเข้าพรรษานะครับทุกท่าน คนก็เริ่มทยอยมาอีกแล้ววันนี้จะมีขบวนแห่ตอนกลางวันด้วยนะครับผมจะพยายามไปถ่ายขบวนแห่แห่มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ไม่รู้จะยังไงทันหรือเปล่านะครับทุกท่าน อ่าคนก็ เริ่มทยอยมาเยอะอีกแล้วนะครับทุกท่าน เมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณนี้ เยอะมากคนนะครับ อ่าแทบไม่มีที่เดินนะครับทุกท่าน บริเวณนี้เรียกว่าบริเวณศาลหลักเมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มองเห็นด้านหน้าคือศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทุกท่าน ฝั่งขวามือจะเป็นต้นเทียนของวัดพระธาตุหนองบัวนะครับทุกท่าน แล้วก็วัดอื่นๆนะครับที่ เอ่อมองไปด้านขวามือนะครับ เป็นต้นเทียนขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับทุกท่าน เอ่อฝั่งซ้ายมืออีกนะครับ ก็จะเป็นต้นเทียนขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นของอำเภอเมืองเดชอุดมนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้ามืดนะครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ ภายใต้งานที่ชื่อว่าวิจิตราห้าภาคนะครับทุกท่าน แสงศิลป์แห่งศรัทธานะครับทุกท่าน จะมีจุดเช็คอินให้ทุกท่านเช็คอิน สิบห้า จุดแล้ว รับรางวัลเป็น power power bank นะครับ รวมประมาณ ห้าร้อย กว่าตัวนะครับ แต่คาดว่าหลายๆคนก็คงเช็คอินไม่ครบ สิบห้า จุดแน่ๆนะครับ เนื่องจากคนมันแน่น สิบห้าจุดห้า ห้าหรือหกสถานที่นะครับ จุดที่หนึ่งก็คือศาลหลักเมืองนะครับ จะตรงนี้จะมีหนึ่งจุด แล้วก็พิพิธภัณฑ์ อีกสี่จุดในทุ่งศรีเมือง อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทุกท่านรวมเอาเองนะครับ เจ็ดจุด แล้วก็วัดบูรพา หนึ่งจุด วัดทุ่งศรีเมือง หนึ่งจุด วัดพระเจ้าใหญ่อินแปง หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็วัด สุปัตนารามอีกหนึ่งจุดนะครับ รวมกันแล้ว สิบห้า จุดนะครับ ถ้า ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวช่วงสายๆนะครับ จะมีขบวนแห่ เดี๋ยวจะถ่ายขบวนแห่นางรำให้ทุกท่านได้ชมนะครับ อันนี้เป็นช่วงเช้าตรู่นะครับ ศรีเมืองคืออะไรครับ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับ เป็นที่ขี่จักรยาน เป็นที่ออกกำลังกายนะครับทุกท่าน ก็จะมีพวก อ่า ต้น ต้นเทียนสัญ สัญลักษณ์นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เป็น คอนกรีตขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีสนามบาสนะครับ อ่า มีทางจักรยานนะครับทุกท่าน ทางจักรยาน นะครับ ก็จะมี อ่า คูคลองรอบเลยนะครับ คูคลองรอบเลยนะครับ นี่ครับ ก็งานเตรียมขบวนแห่ก็จะเริ่มแล้วนะครับ เทียนพระราชทานก็จะไปอยู่หน้าขบวนแล้วนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ นี่เป็น ราชรถเทียนพระราชทานนะครับทุกท่าน ครับแล้วก็ ราชรถ นะครับ ภาพน้ำฝนนะครับทุกท่าน ก็จะไป ไปตั้งขบวนแล้วนะครับเดี๋ยวสายๆน่าจะเริ่ม ประมาณสักสองโมงเช้านี้ก็จะเริ่มขบวนแล้วนะครับขบวนแห่แล้วนะครับทุกท่าน อันนี้คือ เทียนพระราชทานแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนนะครับ จะเริ่มแล้วนะครับ จะเริ่มไปตั้งขบวนทุกท่าน อ่ะขอฟันธงตรงนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับทุกท่าน
เดือนยามรินโดมสายลมลอยลอง อ้ายมาเจอน้องผู้สาวหน้ามองใจมาต้องลง โอนเอ็นไปตามสาวเดชอุด จังหวัดใหม่บอกเลยว่าสมเมืองสวยน่าชมคนงามน่า ลายบอกกันสัญญาอย่าใจวกวน สาวเดชคนสวยอย่าอวยใจให้หลายคน ขอดอนผู้ตาบันดล ให้สองเฮาคือคู่สม เขื่อนยางริมโดมสายลมลอยล่อง อยากมาเจอน้องที่เก่าเมื่อคราวเฮาเคยนั่งชม วัดป่าไสงามสะกิดเจ้าสาวเดชอุดมอย่าผลักให้หักอายลมสาวเดชอุดมโปรดแค่หัวใจ หัวใจแทบหล่น รถยนต์เคลื่อนลาหลังงาน ส่งไลน์บอกกันสัญญาอย่าใจวกวน สาวเด็กคนสวยอย่าอวยใจให้หลายคน ขอดอนผู้ตาบันดล ให้สองเฮาคือคู่สม เขื่อนยางริมโดมสายลมลอยล่อง อยากมาเจอน้องที่เก่าเมื่อคราวเฮาเคยนั่งชม วัดป่าไสงามสะกิดเจ้าสาวเดชอุดม อย่าผลักให้หักอายลมสาวเดชอุดม ช่วยแค่หัวใจ
ก็จะเคลื่อนขบวนอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานไปยังจุดที่ตั้งศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี และก่อนงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีหนึ่งวันนะคะ ก็จะมีการอัญเชิญจากศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี มายังมณฑลพิธีทุ่งศรีเมืองที่ศาลาจตุรมุขนะคะ
เบอร์ขบวนแห่เกียรติยศเคลื่อนผ่านที่นั่งของท่านนะครับ ก็จะนั่งอยู่ห่างจาก และขบวนที่กำลังจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณเบื้องหน้าท่านณขณะนี้นะครับเป็นขบวน เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาวชิราลงกรณ์โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสีแสงนะครับขบวนนี้ก็จะมีศิลปินนักแต่งเพลงชื่อดังนะครับอาจารย์